สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 25 นะคะ กรกฎาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนี่จะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะเนาะ พี่น้องคะรวดเร็วมากเลย แล้วก็วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ก็ไม่ค่อยที่จะโอเค พี่น้องคะป้าหมอเป็นห่วงพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ที่มีเหตุการณ์นะคะณขณะนี้พี่น้องที่อยู่ใน3จังหวัดนะคะ จังหวัดอะไรบ้างนั้นก็คงที่จะทราบกันดี ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองดีๆนะคะ พี่น้องคะ คุณป้าหมอก็อวยพรให้พี่น้องที่เจอกับสถานการณ์ที่มันไม่โอเคณขณะนี้ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ พี่น้องนะ พี่น้องในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ ต้องปลอดภัยทุกท่าน โชคดีทุกคนนะคะ พี่น้องคะมีครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเข้าข้างพี่น้องอยู่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องนะด้วยความปรารถนาดีจากช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทักไปที่ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะเรามาเช็คดวงส่วนตัวกันว่าในครึ่งปีหลังหรือใน3เดือนที่จะถึงนั้น เราควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะแล้วก็มีแผนที่จะทำ เรื่องอะไรประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรให้ไพ่เป็นตัวชี้แนวทางนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะมาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันอาทิตย์น่าจะเดินทางนะคะ ในไพ่ The Chariot นั้นเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการประสานงานนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จนะอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีแปลนที่จะเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ นะคะใบที่2บอกว่าเดินทางจริงๆด้วยนะคะ เดินทางหาเงิน เดินทางติดต่อเจรจาสินค้าลูกค้า ขายของมีเม็ดเงินรออยู่นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินเข้านะคะ พี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะใครเครียดเรื่องเงินอยู่มีเงินเข้าแน่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ใบที่3นะคะบอกว่าครูบาอาจารย์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อาจที่จะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะ หรือเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่ะ นั่นก็คือหมายความว่าดวงพี่น้องวันอาทิตย์จะเปิดเห็นไหมคะเรื่องเงินขึ้นหมดเลยนะเรื่องเงินเจรจาเป็นเงินเป็นทองขายของดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนส่งข่าวเรื่องของการเงินนะคะมาให้กับพี่น้องวันอาทิตย์คือข่าวดีนั่นเองในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข7493 7493ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะ เดินทางไกลหรือคิดที่จะเดินทางไกลคิดที่จะออกนอกพื้นที่นะคะแล้วก็มีความกังวลว่าเอ๊ะไปดีไหมเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังอยู่หรือภาระพันธะที่มีอยู่นะคะนี่ถ้าไปแล้วเราจะเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ไปนะคะพี่น้องวันจันทร์นะไปแล้วดีเชิญนะคะพี่น้องคะอยู่กับที่ถ้ามันไม่ดีนะเราก็ไปค่ะนะคะบริวารแวดล้อมคนรักนะคะบุตรหลานคุณแม่นะคะก็ยังคงเป็นห่วงนะคะพี่น้องวันจันทร์หรือพี่น้องวันจันทร์ก็ยังกังวลนะคะที่จะดูแลคนในครอบครัวเนี่ยได้ไหมดีไหมประมาณนั้นนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะยังไงแล้วเนี่ยนะเขาก็นะคะอยู่ดีกินดีนั่นแหละถ้าเรามีความเขาเรียกว่าถ้าเราคอยช่วยเหลืออยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์ดังนั้นพี่น้องวันจันทร์ขานะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพบ ทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ พบทางสว่างแล้วโชคดีแล้วแน่นอนชัวร์ๆค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขานะพี่น้องวันจันทร์ขาใครที่เครียดอยู่ก็อย่าได้เครียดนะคะพี่น้องนะอย่าได้เครียดนะคะพี่น้องขาขึ้นไพ่ดีมากนะคะ มี ข่าวดี นะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องโดยเฉพาะข่าวดีในเรื่องของการงานกิจการในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่บ้านก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนรักคนในครอบครัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข8619 8619ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนคะรวยค่ะพี่น้องวันอังคารรวยแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้ขึ้น9เหรียญนี่ก็ไพ่รวยไงคะมีเงินเข้ามือนะคะมีเงินก้อนใหญ่มีเงินสดๆนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ควบคุมเรื่องของการเงินได้แล้ว พี่น้องวันอังคารนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวนะคะเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาระมัดระวังเป็นพิเศษระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร อย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองเรื่องของผู้อื่นห้ามเด็ดขาดในวันพรุ่งนี้ไม่อย่างนั้นเราจะติดดาบนะคะหรือติดปัญหานั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคาร ใบที่3บอกว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็สมบูรณ์อยู่ดีแหละนะคะดวงเปิดอยู่ดีแหละนะพี่น้องวันอังคารค่ะในนั้นเนี่ยดวงอ่ะเริ่มดีแต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นเองนะคะพี่น้องคะขึ้นราชินีเอ็มเพรสนะเศรษฐีนีขึ้นนะ The World ขึ้นอีกต่างหากนะคะพี่น้องคะนะดวงเปิดสุดๆเลยคือพี่น้องวันอังคารฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้นนะคะแปดดาบก็คือหมายความว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะคะพี่น้องคะเพราะดวงคุณเปิดเรียบร้อยแล้วนะสาธุด้วยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9 8นะคะ3 2 1 9 8 3 2 1นะคะพี่น้องคะพี่น้องวันอังคารขาดูยอดเทียนนะคะ ตรงมากเลยนะคะพี่น้องคะตรงมากเลยนะเพราะฉะนั้นดวงพี่น้องวันอังคารเปิดแล้วค่ะสาธุค่ะเอาละมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันไม่แน่ใจว่าไม่สบายหรือเปล่า ไมเกรนกำเริบไหมถ้ามี นะคะปวดหัวปวดไมเกรนหรือไม่ก็กังวลหนักๆเลย นะคะพี่น้องคะอย่าได้กังวลอะไรที่มันเยอะแยะมากมายไปนะคะไม่งั้นเนี่ยเราจะจิตตกเพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยที่จะดีอยู่ณขณะนี้ หรือเดินทางนะคะเดินทางไปประสานงานไปหาลูกค้าอย่างนี้ถ้าไปในที่เสี่ยงก็หยุดก่อนนะคะพี่น้องนะแต่ในเรื่องของการงานดีการงานดีนะคะกิจการโอเคนะสำหรับ3ไม้เท้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะถ้าเราเดินทางในวันพรุ่งนี้และไปในสถานที่ที่เสี่ยงอันตรายก็เลื่อนไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะนี่เห็นไหมคะ ความรักความสัมพันธ์ก็โชคดีนะคะประคับประคองนะคะเป็นไปได้สวยนะคะรักสามัคคีกันนี่ประมาณนี้เลยพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ สุดท้ายแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันบอกว่าโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายให้ลงมือทำให้ทำในสิ่งที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องคะสักเรื่องหนึ่งคิดทีละเรื่องทำทีละอย่าง และคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะพี่น้องจ๋าว่าอย่างนั้นกัน พี่น้องวันพุธ กลางวันนะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1237 1237ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพุธกลางคืนยังคงทำงานหนักๆลุยๆทำไปค่ะพี่น้องค่ะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและอดทนประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหนักก็ตามนะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะไม่ไหวก็ให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวให้ช่วยแกะช่วยแก้นะคะพี่น้องนะถ้าเราทำ แก้คนเดียวมันไม่ไหวมันหนักเนี่ยนะคะและก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะแล้วก็กระดูกส่วน เข่าด้านซ้ายพิเศษนะคะระมัดระวังเป็นอย่างดี นะคะบุญกรรมอยู่ที่เราทำมาเทวดาอำนวยพรแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋านะแต่คิดว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนทุกท่าน ที่ชมคลิปนี้อยู่ต้องเป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานะคะเทวดาอำนวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องละนะขึ้นไพ่บุญบาปนะเราต้องทำนายแบบนี้นะคะพี่น้องคะ สุดท้ายแล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก็อาจที่จะในลักษณะของว่าใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะก็มีโอกาสที่จะเกิดรักวนเพราะว่านั่นคือคู่ของเราทิ้งกันไม่ขาดประมาณนั้นได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข77นะคะ206 77206ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนคะเดอะสตาร์นะคะเอาละคุณประสบความสำเร็จแล้วนะพี่น้องวันพฤหัสบดีคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะส่งผลแล้วเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปถึงดวงดาวทุกเรื่องหรือรออะไรอยู่ก็จะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะพี่น้องคะนะได้คำตอบไปในทางที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภการเงินเห็นไหมคะในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำเร็จหมดเลยมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีแจ่มมากเลยนะคะพี่น้องคะน่าแจ่มมากเลยนะสวยนะเห็นไหมคะเรื่องของการงานก็เด่นค่ะมีโปรเจกต์งานเข้ามีโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามาสอบงานติดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือ1ไม้เท้าทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้องคะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีแคปหน้าจอไว้เลยนะคะดีนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีครูบาอาจารย์เข้าข้างนะคะจักรพรรดินั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเยี่ยมมาก เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข17นะคะและก็10 17โทษนะคะ17นะคะแล้วก็14 17 14ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันศุกร์นะคะดูกันนะเป็นแบบไหนพี่น้องวันศุกร์กังวลในเรื่องของการเงินค่ะดูว่าโอ๊ยตายละมันต้องใช้เงินเงินไม่พอจะสิ้นเดือนอยู่แล้วยังเคลียร์อะไรไม่ได้พี่น้องขานะค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปหามาใช้ไปหมดหาใหม่นะคะอย่าเครียดนะคะพี่น้องขานะในเรื่องของการเงินเหมือนกันทุกคนนั่นเลยค่ะนะพี่น้องวันศุกร์นะคะแล้วก็เรื่องของการงานดูว่ายุ่งอีรุงตุงนางในวันพรุ่งนี้แล้วก็อาจที่จะมีการขัดแย้งกันกับบริวารในที่ทำงานหน่อยอันนี้ค่อยประสานงานกันนะคะพี่น้องขาไม่ใช่ประสานงานนะประสานงานกันด้วยความรัก ด้วยความรักความเมตตามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันศุกร์นะคะตัดสินใจเลือกนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทิ้งและเลือกอีกเรื่องหนึ่งนะคะระวังสุขภาพด้วยนะคะระวังสุขภาพสายตาดวงตาบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะกระดูก อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะพี่น้องวันศุกร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ดูว่า น่าจะอึดอัดอยู่ส่วนในเรื่องของการเงินยังไงแล้วก็หมุนเงินได้คล่องนะคะถึงแม้จะไม่เหลือเก็บก็ตามนะยังเป็นคงจะเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะหมุนก็ไปนะคะหมุนก็ไปนะอย่าได้เครียดนะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5 5 2 2 5 5 2 2นี่เห็นไหมคะไพ่มีเลขคู่ขึ้นมาขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ พี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนบ้างก็ไม่ต่างกันกับพี่น้องวันศุกร์กังวลมาก The Moon จิตตกนะคะถ้าเป็นแบบนี้ The Moon จิตตกนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็เครียดเอามากๆเนี่ยนะถ้าเครียดมากเนี่ยเราจะไปต่อไม่ไหวนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนี่บอกไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าหมอประสบการณ์เยอะในเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำใจให้ว่างก่อน ทำใจให้ว่างก่อนนะเราถึงจะไปต่อได้นี่ส่วนในเรื่องของการงานกิจการดีนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานสำหรับ8ไม้เท้านะคะ ฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องงานไม่น่าที่จะกังวลนะคะส่วน Devil ขึ้น นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคนะคะ อันตรายนะ อย่าเกิดความโลภในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ว่าอย่างนั้น สุดท้ายแล้วชีวิตของพี่น้องวันเสาร์พลิกปาฏิหาริย์เกิดแน่นอน ฉะนั้นใครไม่สบายใจเรื่องอะไรอยู่กังวลเรื่องอะไรอยู่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะคะปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันเสาร์แน่นะคะ พี่น้องคะ มีเงินก้อนเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องเงินได้ มีบริวารให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินค่ะพี่น้องค่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้สุดๆอยู่แล้วนะคะ ในปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนเกิดนะคะ ไปในทางที่ดี เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 18 นะคะ แล้วก็ 50 1850 ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดนะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ